สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับช่องฟ้าน่ารักอีกแล้วนะคะ
งานคืองาน เล่นคือเล่น
วันนี้นะคะเรามาจุดธูปเสี่ยงทายเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้ววันนี้วันที่
แต่ต้องมีหน้าที่ในการทำ จะได้ไม่ใช่ว่าคุณงานเดียวแต่ต้องงานรอง
30 พฤศจิกายนนะคะพรุ่งนี้วันที่1ธันวานะหวยออกแล้วไงเราก็จะอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยว เราก็จะพาไปดูนะคะ มันออกมาแล้วนะ
แต่ถ้าผมเชื่อมนี้
นี่นะคะเห็นไหม
รับประกัน
มันขึ้นมาแล้วโอเค ห้ามพูดนะคะโอเคเดี๋ยวเราระหว่างรอนะคะ เราก็จะไปดูต้นไม้กันก่อนนะคะ ไปค่ะ
กล่องหนึ่งสอง
ทุกคนนี่นะคะ คือต้นไม้อะไรไม่รู้เหมือนรูปหัวใจเลย
ผมไม่หมดด้วย แต่ผมสองกล่อง
นี่ เห็นไหม
ผมเกือบถึงสาม
ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะ
สองกล่องกว่ากับสามกล่อง
ต่อไปนะคะ ต้นอะไรไม่รู้หูยาวมากนี่ค่ะทุกคน เบลอ
จะหมด คือทำก็ไม้ปานกลาง
น่าจะยาวหลายเมตรน่าดูนะคะ นี่หูยาวไหมทุกคน
เข้ารถเองเข้ารถ
ยาวไหม
เพราะเข้าตัว
อันนี้พ่อเราปลูกนะคะ ตอนนี้พ่อเราเสียบแล้วนะหรือเรียกว่าตาก็ได้นะพ่อเราแก่
แต่ทีนี้คือเข้าทางการ
คือต้นเหมือนแข็งๆข้างในมีน้ำนะคะ
น้อยหน่อย
เหมือนต้นอะไรไม่รู้ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
เอาทีละจุดละจุดก่อน
อันนี้คือต้น
เอาตัวโครงที่เสร็จเปิดก่อนรอบ
อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูธูปของเรากันดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเอาทีละจุดเลยนะพี่เนี่ยผม
มันก็ยังอยู่เล
เสร็จผมก็
ขนี้อยู่นะคะนี่ดูนิ้วหนู
เนี่ยหูเนี่ยดูพี่
โอเคห้ามพูดนะแต่มันหายไปเลย นั่นก็ต้นเรารีวิวไปแล้วเราก็จะไปรีวิวข้างนอกค่ะ
ไม่มีไอ้เหล็ก ข้ออ้อยยาว
มันน้ำมาเราทำออกเด็กนั่นเอง
ทำให้พี่ต๋อมอ่ะ ดูแบบ
โอ้ย
เข้า
จิ้งจกค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยทางนี้มันมืดไปไหมอะ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชไหมโอเคนะคะ แป๊บสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดแฟลช
เนี่ยโค้งเขาเนี่ยโค้งเขาเนี่ยถูกหมดแล้ว
ทุกคน
ผมก็ดามให้หมดแล้ว
โทรศัพท์มันค้างค่ะ นี่ อันตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่ค่ะคือต้นอะไรไม่รู้ที่ถูกโดนตัด นะ นี่ก็คือต้นอะไรไม่รู้ พ่อเราปลูกนะคะ
ไม่บางทีเขาใช้ข้ออ้อยบางมาถามว่าข้ออ้อยเนี่ยมันแข็งแต่ว่า
ทุกคน
ในความสวยอ่ะถามว่าคุณจะยึดมาทำไมระโยงระเยงขนาดนั้นถามที่มาเพื่ออะไร
เดี๋ยว
ผมบอกผมไม่เข้าใจแต่ถ้าผมทำผมบอกว่าไม่ต้องยึดไฟเหล็กมาหรอกไม่ต้องยึดแขนออกมาเยอะหรอก
ทุกคนเดี๋ยวมันเปิดแฟลช ไม่ต้องเปิดแฟลชนะคะเราไป
อยู่ยังไงก็อยู่
ข้างนี้
ของเกตอะรถหนักไม่หนักตัวเดี่ยว
นี
ผมมั่นใจของผมแต่ของพี่ต๋อมสองตัวกลัวไม่อ่ะ
โดนตัดไปแล้ว
ไม่เชื่อพี่ต๋อมมาดูว่ารถพี่ต๋อมหนักอ่ะลองมาชั่งกับรถเกตได้เลยแล้วเกตชนมาเนี่ย นะ
อันนี้ก็คือรีวิวเสื้อผ้าค่ะแทนต้นไม้เพราะตรงนู้นมันมืดเนาะ อันนี้ก็เป็น
อยู่ที่ตัวแม่เลย
ปลอกหมอนนะคะปลอกหมอนหนูเองนั่นก็เป็นเสื้อยาวหนูนี่เสื้อแม่หนูนะคะไปความรวดเร็วกางเกงนอนหนู เสื้อนอนหนูกางเกงนอนหนู
นี่
แล้วก็เสื้อแม่นะคะแล้วก็เสื้อแม่
กระเป๋าเนี่ย
แล้วก็เสื้อหนูนะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่นะ
โอ๊ย
แบบนี้นะ
แสบแสบนิ้ว
แต่ตอนที่จะทำผมถ่ายรูปไปดูก่อนเลยอ่ะ
ปัดกรีขอเอาภัยด้วยนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมดูดิกลางไหม
เมื่อกี้นะคะพี่เราเจ็บเฉยๆค่ะ
นี่ของเขาเนี่ย
นี่นะคะ
เฮ้ยบาง
นั่นก็ตรงนี้นะนี่ก็คือเสื้อหนูเหมือนเดิมเสื้อสีดำอุ้ย ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาใหม่